สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่ง chelsea ครับเรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เอาเรื่องยังไง chelsea เจอกับทางอาร์เซนอลนัดเมื่อวานนี้ 2-2 ประเด็นเด็ดหลังเกมพรีเมียร์ลีกศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นัดแบ่งแต้มสุดมันนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยรายการพรีเมียร์ลีกนั้นเมื่อคืนนี้นะฮะในวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาณสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ chelsea เจอกับทางอาร์เซนอลไป 2-2 โดย chelsea ยังคงไม่สามารถจะเอาชนะอาร์เซนอลได้ในการเล่นที่บ้านของตนเองเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วในเกมพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ออกนำไปก่อนถึง 2-0 แต่กลับไม่อาจจะรักษาสกอร์ที่น่านำไว้จนจบเกมในครั้งนี้ได้โดยการไล่ล่าของสิงโตการกลับมาของไอ้ปืนใหญ่และก็ความผิดพลาดที่ใครจะลงโทษได้มากกว่ากันในครั้งนี้ 45 นาทีแรกของเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ทางสิงโตสงคราม chelsea เล่นได้ดีที่สุดและก็เกมหนึ่งที่ฤดูกาลนี้แง่ของการเป็นนักสู้เพื่อชัยชนะพวกเขานั้นเริ่มต้นออกวิ่งหาบอลตั้งแต่นาทีแรกของเกมการบดไล่บอลอย่างหนักทำลายเกมที่อาร์เซนอลอยากจะเล่นด้วยกับการครองบอลการขึงเกมรุกที่พวกเขาทำได้ชะงัดมากกว่าอาร์เซนอลเสียเวลาในการเซตบอลนานจนเกินไปแต่รักจังหวะแต่ทำลายเกมของตนเองไปด้วยในเวลาทันในครั้งนี้ การไล่ล่าของ chelsea อาจจะมีไม่ใช่การไล่ล่าที่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็ได้ประตูได้ใจแฟนบอลมันจะผิดพลาดแต่ว่าอาร์เซนอลฉวยการเล่นผิดพลาดนั้นไม่ได้ ทุกอย่างมันก็มากพอจะทำให้พวกเขาได้เปรียบยิ่งนานไป chelsea ยิ่งมั่นใจอาร์เซนอลยิ่งหงุดหงิดใจ และสุดท้ายความผิดพลาดของส่วนตัวของทางดาบิดรายาในต้นครึ่งหลังก็ ยิ่งฝังอาร์เซนอลให้ลึกลงไปอีกอย่างไรก็ตาม chelsea เกมนี้ก็พลาดจะแจ้ง1ครั้งกลายเป็นเสีย1ประตูเท่ากัน การออกบอลไม่ตรงกับเพื่อนของทางโรเบิร์ตซันเชสเพียงครั้งแรกก็กลายเป็นถวายพานให้กับทางไบรท์ได้ยิงสวนประตูและก็ทำให้เกมนี้ยังไม่จบลงนะฮะแถมยังเป็นจุดเริ่มต้นการกลับมาสู่เกมของอาร์เซนอลที่ทางพวกเขานั้นได้1คะแนนกลับออกไปในเกมนี้ จะมาข้อที่2นะผมงานนี้ความผิดพลาดของนายทวารนะโดยนายทวารสเปนของทั้งสองทีมเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ดาบิดรายาของทีมเยือนยืนตำแหน่งผิดพลาดในการเสียประตูที่2ในเกมนี้ตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังและส่งผลต่อความมั่นใจของเขาโดยตรงเพราะเขายังคงมีความผิดพลาดแบบเข้าตาอีกครั้งในอีกไม่กี่นาทีต่อมาซึ่งโชคยังดีที่มันยังเป็นประตูและสื่อมวลชนก็รอยิงคำถามถึงเก้าอี้ดนตรีในตำแหน่งนายทวารของปืนใหญ่นะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่ถึงเวลาที่อารอนแลมเดลหรือยังสำหรับเกมต่อไปและมันจะเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจสำหรับบรรดาของทีมอย่างแน่นอน ตรงกันข้ามนะฮะซันเชสเองที่วันนี้ก็มีความผิดพลาดเช่นเดียวกันกับการออกบอลไม่ตรงเพื่อนและกลายเป็นเสียประตูแรกของทีมไป สถานะของเขาในทีมค่อนข้างจะมั่นใจและมั่นคงกว่าจะได้รับโอกาสในการครั้งต่อไปอย่างแน่นอนนี่คือความต่างของทางด้านมีนทวันตัวจริงและก็ตัวสำรองกับการมีนทวันที่พร้อมจะเป็นเบอร์หนึ่งได้ทั้งสองคนในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 3 การได้ประตูในแบบถูกที่ถูกเวลาโดย chelsea ในเกมนี้นอกจากเรื่องของหัวใจนักสู้ที่เอาชนะ ในครั้งนี้ได้นะฮะสิ่งสำคัญมากของเกมนี้ก็คือเรื่องของการยิงประตูที่ได้มาในช่วงเวลาที่เหมาะสมประตูแรกที่เกิดจากจุดโทษมาในช่วงที่พวกเขานั้นกำลังได้โหม เกมบุกเสียงเชียร์ของแฟนบอลขณะที่ประตูที่ 2 กับการได้ประตูจากต้นครึ่งหลังเริ่มไปเพียงแค่2นาทีทั้ง2ประตูได้ในช่วงเวลาที่ทำให้อาร์เซนอลรวนและเสียแผนที่เตรียมมาอย่างยิ่งเช่นเดียวกับทางอาร์เซนอลกับการที่พวกเขานั้นกำลังจะพบกับความพ่ายแพ้แต่แล้วทาง Personal Error ของโรเบิร์ตซันเชสกับนะฮะมอบโอกาสฝังเพชรในการกลับมาสู่เกมด้วยประตูที่ตีไข่แตกก่อนจะตามมาด้วยประตูตามตีเสมอได้อีกในเกมไม่กี่ที่ต่อมานี่คือเรื่องของโมเมนตัมที่ถูกเวลาสำหรับทางทั้งสองทีมและทำให้ผลจบออกมาแบบไม่มีผู้ชนะในเกมนี้นี่ก็เป็นการพูดถึงประเด็นร้อนหลังเกมของคู่ระหว่าง chelsea และก็ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เอเจนต์เผยสิงห์ตกลงคูดุสได้ก่อนแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็วืดไปนะโดยการที่เจนนิเฟอร์นะฮะเมนดาริวิชนะฮะผมเอเจนต์ของโมฮัมเหม็ดคูดุสเปิดเผยว่า chelsea สามารถจะบรรลุข้อตกลงกับนักเตะได้ก่อนนะฮะสุดท้ายก็มีเหตุการณ์ที่ มีการย้ายเกิดขึ้นและก็เป็นเวสต์แฮมที่คว้าตัวไปครองครั้งนี้ โดยงานนี้คูดุสนะผมทำผลงานได้ดีในการเล่นกับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมอยากจะย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมด้วยค่าตัวอยู่ที่38ล้านปอนด์ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านั้นลงเอยกับทางขุนค้อนนะฮะตัวรุกทีมชาติกาหน้าเกือบได้ย้ายไปเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของ chelsea อยู่แล้วจากการเปิดเผยของเอเจนต์ส่วนตัวในครั้งนี้ โดยเมนดาบริวิชนะฮะได้เปิดเผยได้ว่าตอนนั้นบรรลุข้อตกลงกับทาง chelsea เราตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับพวกเขาได้แล้วแต่เดี๋ยวนั้นก็ไม่เกิดขึ้นคูดุสได้คุยกับทางโค้ชแต่ท้ายที่สุดการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพราะ chelsea นั้นยื่นข้อเสนอที่ไร้สาระให้กับอังอาแจ็คไม่มีการยื่นข้อเสนอตามมาจริงๆแล้ว chelsea ทำแบบนี้กับนักเตะหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขายื่นข้อเสนอที่ต่ำเป็นอย่างมากให้กับสโมสรทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าสโมสรเหล่านั้นไม่ตอบตกลงความจริงของเรื่องนี้คือพวกเขามัวแต่ง่วนอยู่กับดีลของไกเซโดในครั้งนี้นั่นเองนะ แกรี่เนวิลเจาะ3ปัญหาหลัก chelsea หลังเกมเสมอกับทางอาร์เซนอล โดยอดีตนักเตะแมนยูนะผมได้แสดงความคิดเห็นถึงปัญหาหลักในทีมสิงห์บลูหลังจากที่พวกเขาเองเสมอกับทางอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกณเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยแกรี่เนวิลนะฮะอดีตกองหลังของทาง Manchester United นั้นแสดงความคิดเห็นถึง chelsea ที่ว่าเริ่มทำให้แฟนบอลเห็นภาพแล้วว่าอนาคตของทีมจะเป็นอย่างไรแต่พวกเขาก็ยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอีก 3 จุดใหญ่โดยทีมสิงห์บลูนะฮะเป็นฝ่ายออกนำอาร์เซนอลไปก่อนมากถึง 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนจะถูกตามตีเสมอ 2-2 และก็แบ่งแต้มกันไปเมื่อเวลาการแข่งขัน chelsea แสดงให้เห็นถึงพิมพ์เขียวนะว่าอนาคตจะออกมาเป็นอย่างไรเนวิลได้กล่าวทางช่องพอดแคสต์ของตนเองพวกเขาเองยังคงมีปัญหาในแดนหน้าพวกเขาไม่มีศูนย์หน้าและผมก็ยังคงไม่คิดว่าพวกเขาจะมีปัญหาอายุของเจโก้ซิวานะเขาเป็นคนสำคัญมากสำหรับพวกเขาแต่ว่าเขาก็อายุ 39 ปีแล้ว แล้วก็ยังมีเรื่องของผู้รักษาประตูว่าเขาเองนั้นจะยกระดับขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีได้ไหมในครั้งนี้ อะไรยังไง chelsea ล็อกเป้าในการคว้ากองหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสริมแนวรุกนะโดยงานนี้นะผมทาง chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวยูซุฟา มูโกโก้กองหน้าอนาคตไกลของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปราตาข่ายตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้าโดยมาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับผมเทรนเนอร์ของ chelsea อยู่ในระหว่างการมองหาหัวหอกรายใหม่เข้ามาร่วมทีมหลังจากทางคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูที่เพิ่งย้ายมาจากทางแอร์เบไลซิกได้รับอาการบาดเจ็บยาวที่ทางนิโคลัสแจ็กสันฟอร์มก็ยังไม่สม่ำเสมอมากมายสักเท่าไหร่นัก โดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าโปเชตติโน่นั้นให้ความสนใจในมูโกโก้นะฮะเป็นอย่างมากโดยเขาเองนั้นมองว่าดาวยิงวัย 18 ปีรายนี้เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่มีคุณภาพและก็พรสวรรค์รวมทั้งยังสามารถใช้งานได้อีกหลายปีซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าของ chelsea นับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2020 มูโกโก้ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมาโดยตลอดโดยลงสนามไปแล้วรวมทุกรายการ 78 เกมซัดไปมากถึง 14 ประตูพร้อมกับการก้าวขึ้นมาเป็นคีย์แมนของทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามนอกจาก chelsea แล้วอาร์เซนอลก็สนใจมูโกโก้เช่นเดียวกันนะ จะชนะอยู่แล้วเชียวคูคูเรย่าผิดหวัง chelsea พลาดเป็นพังนะ chelsea ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอล 2-2 ชนิดที่ออกนำไปก่อนถึง 2 ลูกทำให้สถิติในฤดูกาลนี้หลังจบเกมชนะเพียงแค่ 3 เสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 นะฮะจากทั้งหมด 9 เกมแรกในฤดูกาลนี้โดยมาร์โก กูเรย่าฟูลแบ็ก chelsea ได้กล่าวอย่างผิดหวังหลังจากทีมไม่สามารถจะคว้า 3 คะแนนในเกมลอนดอนดาร์บี้ในเมื่อนำไปก่อนถึง 2 ประตูแต่กลับไม่สามารถรักษาความได้เปรียบจนจบเกมด้วยผลเสมอกับอาร์เซนอล 2-2 ในเกมนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าโมโหเป็นอย่างมาก ผมรู้นะว่าเราจบด้วยผลเสมอ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราแพ้ เพราะเรานั้นควบคุมสถานการณ์เกมได้ดีกว่า เราเล่นได้ดีกว่ามาก ทุกคนทำให้ผลงานออกมาดี แต่ปัญหาคือการควบคุมจนจบเกม เพราะวันนี้เราควรจะได้ผลการแข่งขันที่ดี และจบด้วยการชนะ และผลงานที่ทีมทำออกมาก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมโกรธอะไรมากมายหรอกนะเราก่อความผิดพลาดถึง2ครั้งและมันก็โดนลงโทษโดยทีมที่ดีมาก นี่คือพรีเมียร์ลีกเราสามารถเสียประตูได้จากความผิดพลาด นี่คือทีมที่อายุอย่างน้อย และก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นต้องทำงานอย่างหนัก และพัฒนาต่อไปเพื่ออนาคต เราต้องเล่นให้จงได้ในระดับนี้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลเราชนะได้เยอะมากอย่างแน่นอนนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ